เดี๋ยวเราจะไปสนทนากับบริษัทน้ำตาลบุรีรัมย์นะครับหรือว่า BRR ก็ต้องบอกว่ารายงานผลประกอบการงวดไตรมาสสามปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ออกมาได้อย่างน่าประทับใจนะฮะ
ครับ
ก็พลิกกลับมามีกำไรได้อีกครั้งหนึ่งนะครับหลังจากประสบผลขาดทุนในงวดไตรมาสสามของปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ผ่านมาดูในแง่ของความสามารถด้านการผลิตนะครับก็ฟื้นตัวได้ดีขึ้นอย่างมีนัยสำคัญ
อือฮึ
ก็ส่งผลทำให้ตัวของรายได้นะครับมีการขยายตัวเพิ่มขึ้นอย่างมีนัยสำคัญเช่นกันแล้วก็นำมาสู่ตัวเลขในบรรทัดสุดท้ายที่พลิกมาเป็นบวกได้อีกครั้งหนึ่งนะครับ
ครับ
เดี๋ยวเราจะได้สอบถามถึงแนวโน้มนะครับในช่วงที่เหลือของปีนี้ต่อเนื่องไปจนถึงปีหน้า
อือฮึ
วางแผนดำเนินการตั้งเป้าหมายเอาไว้อย่างไร
อา
แล้วก็ประเด็นที่เป็น Highlight น่าสนใจ
ครับ
การประกาศความร่วมมือกับกลุ่ม เจมาร์ท
อือฮึ
มันจะมาขยายผลสร้างมูลค่าเพิ่มให้กับ BRR
อะฮะ
นะครับได้อย่างไร
อาใช่
นะเดี๋ยวเราจะไปพูดคุยกับคุณอนันต์ตั้งตรงเวชกิจประธานเจ้าหน้าที่บริหารและกรรมการผู้จัดการของทางน้ำตาลบุรีรัมย์หรือว่า BRR นะครับสวัสดีครับคุณอนันต์ครับ
สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
อ่าคุณอนันต์
สวัสดีครับ
ครับเอาผลประกอบการงวดไตรมาสสามก่อนนะครับก็คือเห็นในเชิงของกำลังการผลิตก็เพิ่มขึ้นอย่างมีนัยสำคัญรายได้ก็เติบโตขึ้นมาเป็นอย่างมากเออทีนี้ต้องเรียนถามว่าที่เติบโตขึ้นมาเนี่ยมันเป็นการกลับคืนสู่ภาวะปกติหลังจากโควิดมันเริ่มคลี่คลายหรือเราได้มีการลงทุนเพิ่มเติมอย่างไรครับ
ในเรื่องของผลประกอบการนะครับเก้าเดือนเนี่ยก็จะเห็นว่าผลกำไรเนี่ยอยู่ที่เก้าร้อย เก้าร้อยกว่าล้านนะครับ
ครับ
อือฮึ ครับ
ส่วนหนึ่งเนี่ยเราไม่ได้มีการลงทุนเพิ่มเติมนะครับแต่
อืม
มันมันมีส่วนจากการอัตราแลกเปลี่ยนนะครับ
อื
อือฮึ
ม
ครับ
ครับผลประกอบประกอบกับอัตราแลกเปลี่ยนแล้วก็ปริมาณน้ำตาลที่เพิ่มขึ้นนะครับจากปีการผลิตที่ผ่านมาครับ
อืมอืม
อือฮึ
หลักก็จะเป็นตัวนี้นะครับแล้วก็ในบริษัทลูกซึ่งเป็นธุรกิจเสริมเนี่ยก็จะมีส่วนเสริมสร้างรายได้เพิ่มขึ้นนะครับแล้วก็ส่วนหลักเลยเนี่ยเราช่วงโควิดเนี่ยเราพยายามปรับปรุงแล้วก็มีการลดค่าใช้จ่ายภายใน
อือฮึ
อืม
แล้วก็เพิ่มประสิทธิภาพของโรงงานเพิ่มขึ้นครับทำให้เรามีผลประกอบการที่
อือฮึ
ที่ออกมาที่ที่ดีอย่างชัดเจนครับ
อืม ครับ
อืม
ครับ
ปริมาณน้ำตาลผลิตและจำหน่ายที่มันเพิ่มขึ้นอย่างมีนัยสำคัญตรงนี้เนี่ยเอ่ออย่างที่เรียนถามเมื่อสักครู่คือมันเป็นการกลับคืนสู่ระดับปกติก่อนโควิดหรือว่ามันถือว่าเป็นพัฒนาการที่เกิดขึ้นจากการไปปรับจูนโครงสร้างการดำเนินการครับ
ทั้งสองทั้งสองส่วนนะครับทั้งสองส่วนจริงๆแล้วเนี่ยในช่วง สองสาม ปีที่ผ่านมาเนี่ยเมืองไทยเนี่ยเกิดภาวะแห้งแล้งมากนะครับ
อือฮึ
ทำให้ พืชผลทางการเกษตรบ้านเราทั้งหมดเนี่ยได้รับผลกระทบค่อนข้างเยอะนะครับแล้วก็
อืม ครับ
พอมาปีที่ผ่านมาเนี่ยก็ ฟ้าฝนเนี่ยเริ่มเริ่มที่จะกลับเข้าสู่ภาวะปกติเนี่ย
อือฮึ
ปริมาณอ้อยเราก็เพิ่มขึ้นทำให้มีปริมาณน้ำตาลเพิ่มขึ้นแต่ก็ยังไม่เข้าสู่ในสภาวะที่ปกติจริงๆนะครับเพราะมันต้องใช้เวลา พอสมควรก็คือ อีกสักปีปีนี้กับปีหน้าอย่างเงี้ย เพราะว่า เรื่องของเกษตรเนี่ยเวลาจะ recover เนี่ยมันต้องใช้เวลาสักปีสองปีนะครับ
อืมนะครับเอ๊ะถ้าดูจากตัวเลขเอ่อเอาเอาณเก้าเดือนแล้วกันนะครับดูผมเห็นตัวเลขอัตรากำไรขั้นต้นกับอัตรากำไรสุทธิเนี่ยมันถูกพัฒนาการขึ้นมาจากงวดเก้าเดือนของปีที่แล้วเนี่ยเอาดูแล้วอย่างมีนัยสำคัญเหมือนกันอย่างกรณีของอัตรากำไรขั้นต้นเนี่ยจากสิบห้าเอ่อ สิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับมาเป็นประมาณสักยี่สิบเกือบเกือบ
ครับ
ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ เนี่ยตรงนี้เนี่ยมันเป็นทั้งตัวของยอดขายแล้วก็เรื่องของการบริหารจัดการต้นทุนไหมฮะ
ใช่ครับก็ส่วนหนึ่งก็เป็นเรื่องของปริมาณที่เพิ่มขึ้นนะครับแล้วก็
อืม
ราคาตัวราคาน้ำตาลเองนะครับก็เพิ่มขึ้น
อืม
อืม
ครับ
นะครับเอ่อพวก
อืม
commodity ต่างๆเนี่ยตอนนี้ราคาก็ปรับตัวสูงขึ้นครับ
อืมนะครับ
อ่าแล้วก็ส่วนหนึ่งก็มาจากอัตราแลกเปลี่ยน
ครับ อืม
ที่เพิ่มขึ้นนะครับแล้วก็
อืม
อีกส่วนหนึ่งก็มาจากเรื่องของการที่เรามีการปรับปรุงเรื่องของประสิทธิภาพ
อืมครับ
การผลิตนะครับแล้วก็ลดต้นทุน
ครับ
การผลิตนะครับ
อืม
อืมนะครับ
การรักษาความสามารถในทำในการทำกำไรนะครับอ้างอิงจากอัตรากำไรขั้นต้นที่เกิดขึ้นแล้วเนี่ย แนวโน้มของช่วงที่เหลือปีนี้จะยังคงเป็นเหมือนเก้าเดือนที่ผ่านมาหรือเปล่าแล้วก็ต่อเนื่องไปจนถึงปีหน้ามันจะดีขึ้นกว่านี้ได้อีกหรือไม่อย่างไร
คือในส่วนของปีนี้เองเนี่ย อุตสาหกรรมน้ำตาลเนี่ยส่วนใหญ่ช่วงของ ไตรมาสสุดท้ายเนี่ยจะไม่ค่อยดีนะครับเพราะว่าปริมาณที่เราส่งเนี่ยน้ำตาลเนี่ยเราผลิตปีหนึ่งเนี่ยเราผลิตสี่เดือน แล้วก็ทยอยส่งช่วงสุดท้ายเนี่ยเราจะ มีน้ำตาลเนี่ยเหลือส่งเนี่ยน้อยนะครับ
อืมครับ
ก็ก็จะไม่ดีเท่าในของ ช่วงไตรมาสหนึ่งสองสามนะครับแต่ บริษัทเช่นโรงไฟฟ้าอะไรเนี่ยก็ยังอยู่ในภาวะปกติครับ
อืม
ส่วนในของปีหน้าเองเนี่ย
อืม
ครับ
เราคาดการณ์ว่าปริมาณอ้อยเราเนี่ยจะเพิ่มขึ้นนะครับ จากสอง สองล้านสามแสนตันเนี่ยเป็น ตอนนี้เราคาดการณ์อยู่ที่สองล้านหกแสนตันนะครับ
อือฮึครับ
แล้วก็ราคาน้ำตาลเองตอนนี้ก็ปรับตัวสูงขึ้น
อือฮึ
มากพอสมควรครับ แล้วก็อัตราแลกเปลี่ยนเองถ้าเทียบกับปีที่ผ่านมานะครับเฉลี่ยทั้งปีเนี่ยก็ปรับตัวสูงขึ้นครับเพราะฉะนั้นแนวโน้ม ของปีหน้าเนี่ยก็
อือฮึ
ต้องดีกว่าปีนี้ครับ
อืมนะครับอันนี้ก็ถ้าดูเห็นภาพก็คือหลักๆก็มาจากตัวเลขของน้ำตาลแล้วก็ในเรื่องของโรงไฟฟ้าแต่มันมีอีกส่วนหนึ่งที่ดูแล้วน่าจะเป็นตัวสร้าง
อืม
margin ได้เหมือนกันก็คือกรณีที่ product ต่างๆที่มันเป็นปลายน้ำนอกเหนือจากน้ำตาลอะไรต่างๆที่เป็น product ใหม่ๆของเราไอ้ตรงนี้เนี่ยเป็นยังไงบ้างครับ
คือปีนี้เนี่ยเราเรามีการลงทุนมานะครับที่เป็น New S-Curve ของเราเนี่ย
ครับ
แล้วก็ในส่วน ของธุรกิจของเราทั้งหมดเนี่ยเราจะทำเกี่ยวกับเรื่องของ carbon footprint อยู่แล้วนะครับ
ครับ
เพราะเราเป็นเกษตรเราก็พยายามที่จะเอาสิ่งต่างๆเนี่ยมาเข้าสู่ เรื่องของ carbon footprint ให้หมดนะครับ
อือฮึ
อันนี้เป็นเป็นแผนที่เราวางไว้ตั้งแต่
ครับ
ตั้งแต่ต้นอยู่แล้วนะครับเพราะว่า New S Curve ของเราเนี่ยตัวหนึ่งเนี่ยปี ที่เราผลิตออกมาเนี่ยนะครับ
ครับ
เริ่มเริ่มดำเนินการมาได้สักสองปีกว่าๆเนี่ยก็คือตัวหนึ่งก็คือบริษัท เอส อี ดับเบิลยู นะครับเป็น เป็นบริษัทที่นำชานอ้อยนะครับวัสดุเหลือใช้ของเราเนี่ย
อือฮึ ครับ
มาทำเป็นจานชามที่ไปใส่
อืม
อาหารนั่นนะครับ
ครับ
ซึ่งเอามาแทนพลาสติกกับโฟมนะครับ
อือฮึ
ตัวเนี้ยแนวโน้มก็ เริ่มที่จะ เห็นทำมาจิ้น ได้ดีนะครับแล้วก็เริ่มจะจะเห็นผลกำไร
อือฮึ
ผมคาดว่าในปีหน้าเนี่ยตัวนี้น่าจะจะต้อง ต้องกลับพลิกกลับมาเป็นบวกนะครับเพราะว่าสองปีแรกเนี่ยเรามีการทดลองเครื่องจักรแล้วก็
อือฮึครับ
เรามีนวัตกรรมของเราเองนะครับในการผลิตเยื่อซึ่งเรา
ครับ
จด จดสิทธิบัตรอยู่ครับรอประกาศ
อืม
ก็ทำให้ต้นทุนเราต่ำนะครับแล้วก็ แนวโน้มเราเนี่ยตอนนี้
อือฮึ
เราได้ใบ cer ต่างๆในการส่งออกที่เป็น food grade ไปทางยุโรปกับอเมริกาเนี่ย
อือฮึ
ครบทุกใบแล้วนะครับในช่วงสองปีที่เราทำเนี่ย
อืม
ตอนนี้มีลูกค้าเข้ามาติดต่อแล้วก็มีการที่จะจองเครื่องแล้วก็ เราก็คงต้องเพิ่มลายผลิตแล้วก็สร้างโรงงานเพิ่มเติมในส่วนของของธุรกิจนี้นะครับ
อืม
แล้วก็อีกธุรกิจหนึ่งเนี่ยเป็นธุรกิจ wood pellet
อือฮึ
wood pellet ก็คือการ เป็น เชื้อเพลิงชีวมวลอัดแท่งนะครับ
ครับ
อันนี้โครงการนี้เราเริ่มโครงการโปรเจกต์แรกเนี่ยที่สปป.ลาวนะครับ
อือฮึครับ
ในพื้นในพื้นที่ ประมาณ สี่หมื่น ไร่นะครับ
อือฮึ
อืม
เพราะว่าเรามีสัมปทานอยู่ห้าสิบปี
ครับ อือฮึ
ที่จะต้องการปลูกป่าแล้วก็นำ นำไม้ปัจจุบันเนี่ยเริ่มเริ่มสร้างสร้างโรงงานแล้วนะครับ
ครับ
คาดว่าน่าจะ ซี โอ ดี เนี่ยกลางปีหน้ากลางปีหน้านะครับ แล้วก็
อืม
ตัวนี้ได้รับการสนับสนุนจากทางรัฐบาลญี่ปุ่นนะครับ แล้วก็ทางบริษัทที่เข้ามาร่วมทุนกับเราเนี่ยก็เป็นบริษัทรัฐวิสาหกิจไฟฟ้าของประเทศญี่ปุ่นนะครับ
อืมครับ
ก็อันนี้เป็นอีกโครงการหนึ่งที่จะ ทำสร้างรายได้ให้เรา แล้วก็เป็น New S Curve อย่างแท้จริงนะครับเพราะว่า โครงการนี้จะได้รับเรื่องของคาร์บอนเครดิตเนี่ยค่อนข้างเยอะครับ
อืม
อืม
เพราะเรา จะมีการปลูกป่าตามเข้าไปด้วยนะครับหลังจากที่เรานำไม้มาทำเป็น เชื้อเพลิงอัดแท่งแล้วเนี่ยครับ
อืม
อืม
แล้วก็มีลูกค้าเนี่ย รับซื้อในสัญญาระยะยาวนะครับพร้อมกับมี มีซอฟท์โลนเข้ามาให้ด้วยนะครับ
อ๋อ
อืม
ครับ
คาร์บอนเครดิตนี่ขายญี่ปุ่นอย่างเดียวเลยถูกไหมฮะคุณอนันต์ครับ
ก็ขายก็ขายทั่วไปแล้วครับแต่ส่วนใหญ่ก็น่าจะเป็นของบริษัทญี่ปุ่นนะครับเพราะว่า เขามาร่วมทุนส่วนใหญ่ก็จะเป็น ที่คุยคุยกันเนี่ยหลายบริษัทอยู่นะครับก็เป็นบริษัทใหญ่ๆทั้งนั้น
อืมนี่เริ่มมีการรับรู้รายได้จากส่วนนี้เข้ามาบ้างแล้วหรือยัง
ยังครับยังครับอันนี้เป็นการลงทุนแล้วก็คิดว่าเรื่องคาร์บอนเครดิตเนี่ยคิดว่าเราคงจะ
อ่า
เก็บไว้ก่อนนะครับเพราะว่าตอนนี้ราคาอยู่ประมาณร้อยเหรียญนะครับ
อืม อ่า
ต่อตันแต่เราคิดว่าปีหน้าเนี่ย ราคาคาร์บอนเครดิตเนี่ยจะปรับตัวสูงขึ้นครับ
อืมอืมอืม
เป็นเท่าตัวนะครับแล้วก็ ในส่วนของโรงงานเองเนี่ยจะ ซี โอ ดี ปีหน้านะครับจะเริ่มรับรู้รายได้ปีหน้า
อืม
อืม
ครับของโครงการ wood pellet ที่ประเทศลาว
อืม
อ๋อ
ตั้งเป้าไว้ประมาณกี่ตันนะฮะเมื่อสักครู่ได้พูดไปแล้วหรือยัง
หนึ่งแสนตันครับโรงนี้หนึ่งแสนตันต่อปีนะครับที่เราจะขาย
อืม หนึ่งแสนตันต่อปี
ขาย
อืมอืม
วูดพาเลตออกไปนะครับมีสัญญาเรียบร้อยแล้ว
ครับ โอเคแล้วเราว่าจะถามอยู่ว่าการกำหนดราคาค่างวดเนี่ยคือลูกค้าเขาเป็นคน set price กับเราเองหรือมันมีหน่วยงานกลางหรืออย่างไรที่จะมาเป็นตัวเอ่อกำหนดตรงนี้ครับ
เรื่องของอะไรครับ
เอ่อการกำหนดราคาค่างวดอย่างว่า คาร์บอนเครดิตตันละเท่าไหร่
คาร์บอนเครดิตเนี่ยตอนนี้มีการซื้อขายกันแล้วก็มีการ มีการเรา มันจะมีราคากลางอยู่แล้วครับ
อืมโอเคโอ
อืม
ราคากลาง
เค
อืมอืม
โอเค โอเค
อืม
อ่ะทีนี้ผมขออนุญาตเอ่อข้ามไปที่ในส่วนความร่วมมือระหว่างเรานะครับ BRR กับทาง เจมาร์ท เอ่อด้วยศักยภาพนะครับคือฐานลูกค้าเดิมซึ่งก็เป็นเกษตรกรเอ่อของ BRR นะครับก็ว่ากันว่ามีถึง สองหมื่น ครัวเรือน แล้วก็มีรถบรรทุกที่พร้อมจะนำมาทำสินเชื่อเอ่อจำนำทะเบียนเนี่ยอีกประมาณ สองพันห้าร้อย คันไอ้ความร่วมมือตรงนี้เนี่ยเอ่อมันดำเนินการไปถึงไหนแล้วความคืบหน้าเป็นอย่างไรครับ
ก็ตอนนี้อยู่ในขั้นตอนระหว่างการการ ทำนะครับ
ครับ
อยู่อยู่อยู่ระหว่างขั้นตอนการทำ
อืม
อืม
แต่ก็ น่า โครงการเนี่ยเป็นโครงการที่ดีนะครับแล้วก็น่าจะต้องสำเร็จด้วยเพราะว่ามันอยู่ใน situation ที่เรียกว่า win ทั้งหมดนะครับ
อ่า
โรงงานก็ win แล้วก็เจมาร์ทก็ win
อืม
ขณะเดียวกันตัวชาวไร่เองก็ win นะครับ
ครับอืม
อืมอืม
ตรงเนี้ย ทุกคนอยากจะได้นะครับอยากตัวชาวไร่เองก็อยากจะได้นะครับโรงงานเองก็อยากจะได้นะครับแล้วก็
อืม
ครับ
ในเรื่องของสินเชื่อที่เขามีจากที่อื่นเนี่ยเราอาจจะต้อง พิจารณาแล้วก็นำเสนอเขานะครับแล้วก็กลับมารวมกลุ่มกันแล้วก็ทั้งหมดก็เราก็เหมือนกับเป็นฟีดทั้งหมดนะครับ
อืม
อือฮึ
มี
อืม
ตัวชาวไร่ตัวโรงงานเองก็มีอำนาจต่อรองเพราะว่ามันจะเป็นฟีดที่ใหญ่พอสมควรนะครับแล้วก็
อือฮึ
เรื่องของไฟแนนซ์เรื่องของประกันอะไรต่างๆเนี่ย
ครับ
ก็อยู่ใน on process อยู่ครับก็คาดว่า
อืม
ปีนี้หรือต้นปีหน้าเนี่ยก็จะทยอยทยอยออกมาเป็นเป็นล็อตๆแล้วครับ
ครับ
สองหมื่นครัวเรือนนี่เป็นลูกไร่ทั้งหมดของเราแล้วหรือยังหรือว่ายังมีมากกว่านี้อีก
คือในตัวลูกไร่ของเราเนี่ย ที่เรา คือของบุรีรัมย์เนี่ยนะครับมีลูกไร่อยู่เนี่ยเกือบสองหมื่นนะครับ
อือฮึ
เพราะว่าเรามีการ
อืม
contract farming กันมานะครับโรงงานเนี่ยตั้งมาหกสิบปีแล้วก็
ครับ
เกษตรกรเนี่ยจะอยู่ในพื้นที่เนี่ยรัศมีห้าสิบกิโลนะครับ
อื ม
เรา ก็มีการให้เงินทุนสนับสนุนในการเพาะปลูก
อือฮึ
ของอ้อยอยู่แล้วนะครับแล้วก็ถึงเวลาเขาก็ตัดอ้อยมาส่งโรงงาน แล้วก็ในแต่ละในแต่ละส่วนในแต่ละพื้นที่ต่างๆเนี่ยแต่ละอำเภอแต่ละตำบลเนี่ยเราก็จะมี
อืม
มีเจ้าหน้าที่ของเราเนี่ยประจำอยู่แล้วนะครับเรามีหัวหน้ากลุ่มเนี่ยหกร้อยกลุ่มกระจายอยู่
อือฮึ
อืม
ตามตำบลอำเภอต่างๆ
อ้าวเหมือนสายจะขาดไป
ครับแหม่กำลังเข้าแหม่กำลังเข้าได้เข้าเข็ม
กำลังเข้าเนื้อสำคัญ
เออนะครับแหม่
<laughs> อ่าไม่เป็นไรเดี๋ยวทำการต่อสายไปอีกครั้งหนึ่งแต่เดี๋ยววันนี้เราจะมาดูว่าในแต่ละปาร์ตี้ที่เกี่ยวข้องเนี่ย
นะครับ อืม ครับ
คือชัดเจนแล้วแหละฝั่งของ
อืม
เจมาร์ท โดยซิงเกอร์เนี่ย
ครับ
เขาจะได้ขยายฐานสินเชื่อออก
อา
นะฮะฝั่งพี่น้องเกษตรกร
ครับ อือฮึ
ก็จะมีเงินทุนในการไปเพาะปลูก
อาใช่
ในการไปลงทุนเนี่ยเพิ่มขึ้น
ใช่
ด้วยต้นทุนทางการเงินที่มันถูกลง
ถูกลงเออๆถูกลง
ทีนี้เดี๋ยวจะถามว่าฝั่งของ BRR เนี่ย
ครับ
เมื่อพี่น้องเกษตรกรแข็งแรงมากขึ้น
อืม
มีความพร้อมทางด้านการเงิน
ครับ
มากขึ้น
อือฮึ
มันจะส่งผลดีอย่างไรต่อมาถึงตัวของ BRR
อ๋อ
คือเอาละคิดง่ายๆ
ครับ อือฮึ
กำลังการผลิตมันเพิ่มแน่นอน
อาใช่
แต่ BRR เขาจะใช้กำลังการผลิตที่มันเพิ่มขึ้นตรงนี้ไปหาลูกค้า
อือฮึ อืม
เพิ่มเติมได้อย่างไรหรือเปล่า
อาเออนะครับ
อ่ะผมว่าตรงนี้ก็เป็นประเด็นสำคัญกลับมาอีกครั้งหนึ่งสวัสดีครับคุณอนันต์ครับ
ครับ
ครับครับครับ
โอเคโอเคขอขออย่างนี้นิดหนึ่งคือเมื่อครู่เนี่ยนะฮะตอนที่สายขาดไปคือเราก็พยายามจะแยกเป็นแต่ละปาร์ตี้นะครับอย่าง เจมาร์ท แน่นอนโดยซิงเกอร์ได้ประโยชน์ในเชิงของฐานสินเชื่อที่จะขยายออกกว้างขึ้น พี่น้องเกษตรกรเราก็จะมีความพร้อมทางด้านเงินทุนมากขึ้นด้วยต้นทุนทางการเงินที่ต่ำลงอันนี้ถูกต้องไหมฮะ
ครับ
confirm หรือเปล่า
ถูกต้องครับ
อื
อ่าเป็นเป็นสิทธิประโยชน์เลยนะ คือใครเป็น Contract Farming กับ BRR จะได้ต้นทุนดอกเบี้ยในอัตราพิเศษ
ครับ
อ่าโอเค
ครับ
ฉะนั้นพี่น้องเกษตรกรเรามีความแข็งแรงมากขึ้น คำถามสำคัญคือ แล้วมันจะสร้างผลดีเอ่อให้กับ BRR อย่างไร
ครับในส่วนของ อ่าเราเรียก โครงการนี้ว่าบุรีรัมย์โมเดลนะครับเรา
อืม
ครับ
เป็นการร่วมมือกับเจมาร์ทซึ่งเจมาร์ทก็จะมาทำโมเดลในลักษณะเดียว เดียวกันเนี่ยโดยเริ่มที่บุรีรัมย์ก่อนนะครับเพราะว่ามันเริ่มได้เลย ข้อที่หนึ่งก็คือฐานข้อมูลทั้งหมดแล้วก็ตัวชาวไร่ของเราทั้งหมดเนี่ย พร้อม พร้อมทั้งหมดคือเริ่มวันนี้ก็ทำวันนี้ได้เลยนะครับก็ทยอยทยอยทำไปเลย
อือฮึ ครับ
นะครับ ในส่วนของ BRR เนี่ยก็จะได้ Margin ส่วนที่ เจมาร์ทเขาได้นะครับบางส่วนเพราะว่าถือว่าเป็น
ครับ
เราก็เหมือนกับเป็นตัวแทน นะครับตรงนี้
อ๋อ
เป็นตัวแทนเสมือนเช่นเช่นเรื่องประกันเนี่ยเราก็เหมือนเป็นโบรกเกอร์ไปทำให้เขาเลยเขาไม่ต้องมีคนไม่ต้องมี
อืม
ครับ
มีอะไรเพียงแต่มีหลังบ้านสนับสนุนเท่านั้นเองเราก็เหมือนเป็นบริษัทโบรกเกอร์หนึ่งไปดูเรื่องประกันนะครับ
อืมครับ
สอง ตอนนี้ในมือก็ สองพัน กว่าคันแล้วก็ จริงๆมันเยอะกว่านั้นเยอะนะครับเพราะว่าในชุมชนเขาเองเนี่ย จะมีญาติพี่น้องหรือมีอะไรในชุมชนเนี่ยเราก็จะเรียกเข้ามา
อืม
อืม
นะครับเพราะเราทำได้เลยก็คาดว่าน่าจะเป็นโครงการที่ใหญ่นะครับเรื่องของเรื่องของประกันเนี่ย
ครับ
ก็สามารถทำได้เพราะว่าเขาก็วินนะครับ
อือฮึ
เขาทำที่อื่นอยู่แล้วนะครับ
อ่
ครับ
เราก็รวมกันมาเหมือนกับเป็นมีมีอำนาจต่อรองให้เขาทาง
า
อืม
เจมาร์ทเองเนี่ยก็จะมีฐานลูกค้าที่ มีความเชื่อถือได้แล้วก็มีข้อมูลชัดเจนไม่ต้องไปเสี่ยงไม่ต้องไปอะไรก็ได้เลย
อืม
เนี่ยเขาก็สามารถที่จะลดราคาลงได้โดยที่เขามี margin นะครับในขณะเดียวกัน
อืม
ของน้ำตาลบุรีรัมย์เองก็เป็นเสมือนหนึ่งเป็นโบรกเกอร์ให้เขาซึ่งเขาไปทำที่อื่นเขาก็จะต้องไปให้โบรกเกอร์ทำอยู่แล้ว
อ่า
เรามีทีมงานของเราอยู่ในพื้นที่อยู่แล้วเราก็จัดทำให้หมดนะครับอันนี้เป็นเรื่องของ
อืมอืม
ของเอ่อ personal loan แล้วก็เรื่องของ finance สินเชื่อรถ
อือฮึ
รถอะไรต่างๆเนี่ยเดี๋ยวเราจับมารวมหมดแล้วก็เรื่องรวมไปถึงเรื่องประกันทั้งหมดนะครับ
อืม
แล้วก็เพิ่มเติมหลังจากนั้นก็คือเรื่องของซิงเกอร์ร้านค้าซิงเกอร์นะครับร้านสะดวกซื้อเนี่ย
โอเค
ครับ
เราก็เลือกพื้นที่ให้เขาได้อยู่แล้วเพราะว่ามันอยู่ในเขตของเราทั้งหมดนะครับอยู่กระจายอยู่ห้าสิบกิโลเมตรรอบๆเนี่ย เราก็จะให้ ชาวไร่ของเราเนี่ย เสมือนหนึ่งเขาก็ เป็นเจ้าของร้านค้านะครับเพราะว่าซิงเกอร์ก็จะไปลงทุนให้
อ
ครับ
หน้าร้านก็ใช้ตรงในพื้นที่ของเขาในบ้านของเขาในอะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วเขาก็
ืม อืม
ค้าขายเขาก็จะมีกำลัง
อือฮึ
เขาก็เหมือนกับเป็นอาชีพเสริมให้เขาอีกอันหนึ่งนะครับ
อืม
ในขณะเดียวกันใน margin ตรงเนี้ย
อ๋อโอเค
ครับ
ทาง ทางเจมาร์ทก็ จะต้องแบ่งให้ทาง BRR ด้วยเพราะว่า
อือฮึ
เราเป็นคนดูแลให้ทั้งหมดนะครับเขาไม่ต้องมีเจ้าหน้าที่ไม่ต้องมีพนักงานอะไรเลยครับ
อืม
ครับ
อ่า
เพราะว่าเราอยู่ในพื้นที่เราก็ จัดการดูแล
อืม
โอเค
เหมือนเสมือนเป็นเป็นบริษัท บริษัท หนึ่งของเขานะครับ
อืมอืมก็
อืม
ที่ไปทำเรื่องของซิงเกอร์ซึ่งเราคิดว่าเราจะขยาย
ครับ
ฮะฮะ
โดยเร็วนะครับ
อืม
ภายในปีนี้เนี่ยน่าจะ เราตั้งเป้าก่อนเนี่ยห้าสิบสาขานะครับแล้วก็ปีหน้าเนี่ยจะเพิ่มเป็นร้อยสาขา
อืม
อืมอืม
นะครับแล้วก็ในขณะเดียวกันเราก็จะขยับ ขยับไปทั้งจังหวัดนะครับเราก็รับที่จะทำให้นะครับ
โอเค
อืม
ทั้งโดยใช้โมเดลตรงนี้ออกไปก่อนนะครับแล้วก็ จังหวัดข้างเคียงเช่นสุรินทร์อะไรอย่างเงี้ยซึ่งเราก็มีความคุ้นเคยอยู่แล้วนะครับเราก็จะจัดการเรื่องนี้ให้ทั้งหมด
อืม
อืม
เพราะฉะนั้นมันก็จะรวมไปหมดเลยทั้งซิงเกอร์ทั้ง เรื่องของประกันรถยนต์เรื่องของ
ครับ
ประกัน เรื่องของไฟแนนซ์เรื่องของ ที่จะไปออกซื้อของหรือแม้กระทั่งเขาจะไปซื้อมือถือ
ครับ
มันก็จะได้ราคาพิเศษทั้งหมดเพราะว่ามันอยู่ในบุรีรัมย์โมเดล
อืม
อืม
นะครับเขาเขาก็ ขายเป็น volume ออกมานะครับมันก็จะเป็นลักษณะเนี่ยครับ
อืมอืมนะครับแหมก็ดูแล้วดูทั้งเอ่อสองส่วนด้วยกันส่วนหนึ่งได้ได้อาจจะได้ทางอ้อมก็เอ่อของเราเนี่ยอาจจะเป็นลักษณะของได้การได้ทางอ้อมเป็นหลักแต่ว่ามันก็คือตัวหนึ่งที่มันจะเป็นมูลค่าเพิ่มอันนี้ถูกต้องไหมครับ
ครับถูกต้องครับต้องครับ
อืม ก็คือจะไม่เรียกว่าเป็นเป็นเป็นค่านายหน้าหรอกเพราะว่าเจมาร์ทกับเราก็เป็นพันธมิตรกันก็เหมือนว่าเจมาร์ทมาว่าจ้างเราให้เป็นผู้บริหารจัดการลูกค้าอีกทอดหนึ่งในลักษณะนั้น
อือฮึ
ใช่ครับใช่ครับ
อ่า
เพราะว่าเขาก็ไม่ต้องมามีกำลังคนมีอะไรเข้ามาลงมาทำเราเราก็ใช้ฐานของเราที่ที่มีอยู่ในพื้นที่อยู่แล้วเนี่ยเ
อ่า
อือฮึ
ป็นคนจัดการให้หมด
อืม
อืม
ทีนี้ทิ้งท้ายสักหน่อยคือในเชิงของการที่พี่น้องเกษตรกรเรามีความแข็งแรงมากขึ้นเนี่ยเออมันจะช่วยเร่งผลผลิตหรือว่ากำลังการผลิตของ BRR ให้มีเพิ่มขึ้นได้หรือไม่และถ้ามีเพิ่มขึ้นแล้วเอ่อความสามารถในการหาลูกค้าเพิ่มเติมเป็นอย่างไรครับในมิตินี้
ตรงนี้มัน มันเป็นเป็นส่วนสำคัญเลยที่เรา
อืม
ที่เราเริ่มโครงการเนี่ย
ครับ
คือของเรามีสโลแกนอยู่แล้วว่าชาวไร่ของเราเนี่ย จะต้องเป็นเกษตรกรที่ สามารถ ถ่ายทอด เป็นมรดกให้ลูกหลานได้
อืม
นั่นหมายความว่ามันต้องมีรายได้ที่มั่นคงนะครับในการทำเกษตรกร ซึ่งคำว่าเกษตรกรบ้านเราเนี่ยส่วนใหญ่ จนนะครับ พูดง่ายๆคำว่าเกษตรกรถ้าแปลแปลไทยเป็นไทยเนี่ยคือ ส่วนใหญ่จน
อืมอืมเข้าใจอืม
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย มันก็อาชีพเนี่ยมันก็จะล้มหายตายจากไปเรื่อยๆเพราะลูกหลานเนี่ยก็จะไม่มา
อืม
รองรับแล้วก็เข้ามาสืบสานต่อ
ไม่อยากทำต่อ
อันนี้เป็นเรื่องใหญ่ เป็นเรื่องใหญ่ที่เรามองอยู่เพราะมันจะกระทบของเราเหมือนกัน
อืม
อา
เราก็คงต้องอยู่ในพื้นที่ไปอีกเป็นร้อยปีครับเพราะฉะนั้น
ครับ
อะไรก็แล้วแต่เนี่ยที่เราสามารถสร้างให้เขาเนี่ย มีความเข้มแข็งได้เราก็จะมีความเข้มแข็งตามนะครับ
อืม
เพราะฉะนั้นการรวมการทำการสิ่งต่างๆที่เล่ามาเนี่ย ถ้าเขามีความเข้มแข็ง เราก็เข้มแข็งนะครับ
อือฮึครับ
อ่าเพราะว่าวงเงินต่างๆที่เราส่งเสริมดูแลเขาไปเนี่ย เขาก็จะนำเงินไอ้ที่เราปกติปีปีหนึ่งเนี่ยเราก็จะมีเงินเกี้ยวเนี่ยให้เขาปีเกือบ สองพัน ล้านอยู่แล้วนะครับของของโรงน้ำตาลบุรีรัมย์เนี่ย
ครับ
ตัวเนี้ยเขาก็ สามารถที่จะเอาไปใช้ในส่วนของการดูแลเรื่องอ้อยซึ่งคุณภาพมันก็จะดีมันก็จะส่งผลที่โรงงานนะครับ
อืมอ๋อก็พูดง่ายๆคือมันสร้างเสถียรภาพในเชิงของ supply ของเราให้มากขึ้น
ครับ
อืมครับ
อืมอ่ะโอเคก็ถือว่าถ้าพี่น้องเกษตรกรมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นก็เหมือนกับเป็นการสร้างความมั่นคงให้กับฐานการผลิตของ BRR ไปด้วยให้สามารถเติบโตได้อย่างยั่งยืนแล้วนะครับ
ครับ
อ่ะคุณอนันต์วันนี้ขอบพระคุณนะฮะสวัสดีครับ
ครับ
ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับนะฮะ
คุณอนันต์ตั้งตรงเวชกิจประธานเจ้าหน้าที่บริหารและกรรมการผู้จัดการของน้ำตาลบุรีรัมย์
อืม
หรือว่า BRR
อืม
นี่เป็นครั้งแรกที่เคยสนทนากันนะ
อาใช่ครั้งแรกครั้งแรกเลย
ผมว่าบุรีรัมย์โมเดลนี้น่าสนใจ
อืม
แต่ผมไม่ได้หมายถึงสนามแข่งรถ
ๆไม่เกี่ยวนะไม่เกี่ยวนะ
สนามแข่งบอลอะไรนะคือบุรีรัมย์โมเดลที่
อาๆ
มีการเอาพี่น้องเกษตรกรเข้ามามีส่วนร่วมเข้ามามีบทบาท
อือฮึ
ในการพัฒนาคุณภาพชีวิต
อาๆ
ของตัวเองให้มันขึ้นมาได้อย่างจริงๆจังๆอย่างยั่งยืนไม่ใช่ลูบหน้าปะจมูกผักชีโรยหน้ากันไป
อาใช่ อะฮะๆ
แต่นี่มันเป็นโมเดลที่ฟังดูแล้วเนี่ย
อือฮึ
มุ่งเน้นไปที่เรื่องของความยั่งยืน
อืมใช่
ท่อนสุดท้ายเมื่อครู่นี้เป็น Highlight เลยนะ
ๆอาๆๆ
คือไม่อยากจะต้องไปให้ผู้บริหารเขาพูดเองหรอกเพราะมันก็เหมือนกับเป็นการ
ครับ
ไปไปวางเงื่อนไขที่มันอาจจะวกกลับมาผูกคอตัวเองได้นะครับแต่ว่ากันแล้วเนี่ยคือถ้าพี่น้องเกษตรกร
อือฮึ อือฮึ
ไม่แข็งแรง
อือฮึ
น้ำตาลบุรีรัมย์ก็แย่นะ
อ๋ออาๆๆเอ่อเพราะว่ามันก็จะมีเรื่องของการส่งอ้อยเข้าโรงงานน้ำตาล
เออ
ก็จะขาดๆหายๆเพราะเกษตรกรไม่มีเงินลงทุน
จะทำการตลาดเก่งขนาดไหนไปขยายตลาด
เออ ต่างประเทศ
นะฮะ ได้กว้างใหญ่ไพศาลขนาดไหน
<chuckles> เออๆ
ถ้าขาดไปซึ่งเครื่องยนต์สำคัญ
อืม
หัวใจสำคัญ
ครับ
คือพี่น้องเกษตรกร
อืม
นะฮะไอ้งานยากที่ทำมา
อะฮะ
ทุกอย่างจบเลยนะ
อาใช่ๆครับ
ใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นสิ่งที่คุณอนันต์พูดถึงเมื่อครู่คือรุ่นปู่ย่าตายาย
อือฮึ
รุ่นพ่อรุ่นแม่
อืม
ยังทำกันอยู่ไร่อ้อย
อาใช่
แต่รุ่นลูกรุ่นหลานที่ว่ากันตามตรง
อือฮึ
ก็มีการศึกษาที่ดีขึ้น
ครับ
ได้เห็นโลกที่มันกว้างใหญ่ไพศาลมากขึ้น
อืมๆ
นะฮะเออถ้าเขายังเห็นว่าสิ่งที่ รุ่นปู่ย่าตายาย
อือฮึ
รุ่นคุณพ่อคุณแม่เนี่ยทำแล้วมันลำบาก เงินที่ได้มาก็น้อย
อืม ครับ
ชักหน้าไม่ถึงหลัง
อา
เอ่อเขาก็ไม่อยากทำมันไม่มีแรงจูงใจ
อาใช่
สู้ไปหาธุรกิจอย่างอื่นทำหรือเข้าเมืองใหญ่ไปหางานทำ
อืมๆๆ
ดีกว่า
อืม
ซึ่งแบบนี้มันจะไม่ดีกับตัวของ BRR
อาใช่ๆ
แต่นี้การสร้างแรงจูงใจให้รุ่นลูกรุ่นหลานเห็นว่าเอ๊ะพ่อแม่สิ่งที่พ่อแม่ทำ
อือฮึ
นะมันก็สร้างธุรกิจได้ มันสร้างฐานรากที่มั่นคงให้กับครอบครัวได้อ่ะแบบนี้มันจะมีรุ่นต่อไปที่มาสานต่อ
อืม อาๆ อาๆนะครับแล้วก็ยกตัวอย่างอย่างกรณีอย่างกรณีของไร่อ้อยเนี่ยอย่างกรณีที่ เจมาร์ท กลุ่ม เจมาร์ท เข้าไปเนี่ยมันไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสินเชื่อส่วนบุคคลอ่าสินเชื่อจำนำเอ่อทะเบียนอ่ารถบรรทุกหรือว่าสินเชื่อเอ่อมีประกันอะไรต่างๆเนี่ยเอ่อในต้นทุนที่ต่ำลงเพราะฉะนั้นเนี่ยเอ่อในแง่ของทางเลือกของเกษตรกรมันก็จะมีมากขึ้นอ่าโอเคเอาง่ายๆคืออย่างปลูกอ้อยต้องใส่ปุ๋ย
อืม อืม
อ่าที่ผ่านมาต้องไปกู้เงินอาจจะนอกระบบบ้างในระบบบ้างต้นทุนที่สูงมันก็ทำให้ ตัวของการขายอ้อยแม้ว่าจะมีราคาที่ดีแต่มันมีต้นทุนที่สูงเกษตรกรก็อย่างที่คุณวาพูดถึงก็อาจจะมีรายได้หรือมีกำไรที่น้อยลงหรืออาจจะชักหน้าไม่ถึงหลังในบางในบางปีแต่ถ้าเกิดว่ามันมีเรื่องของต้นทุนทางการเงินที่ลดลงสินเชื่อที่ต่ำอัตราดอกเบี้ยที่ถูกลงนะครับและความสะดวกในแง่ของการปล่อยสินเชื่อมันดีขึ้นอันนี้มันก็เป็นประโยชน์เหมือนกันสำหรับเกษตรกรซึ่งก็แน่นอนมันก็นำมาสู่
อืม อืม อืม
บุรีรัมย์หรือว่า BRR อีกทอดหนึ่งเหมือนกันนะครับ